สวัสดีค่ะ เช้านี้เป็นเช้าที่ปั่นป่วนของ เด็กหลังบ้านเหมือนกันค่ะ ดูหลุยน้อยของเราขึ้นแล้วก็หาทางลงไม่ได้ค่ะ จะทำยังไงแม่ผมจะลงยังไง พอดีแม่กิ่งดู <laughs> พอดีแม่กิ่งเอาตะแกรงเหล็กที่เป็นแบบบางเอากั้นอีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าไม่ให้พวกเขาขึ้นได้แต่สุดท้ายก็กั้นพวกเขาไม่ได้ค่ะพวกเขาก็จะขึ้นกัน ทีนี้แม่กิ่งก็วันๆก็ได้แต่ห่วงกังวลลูกว่าถ้าเกิดพอเขาขึ้นไปแล้วเขาหาทางลงไม่ได้แล้วเขานั่งกัดตะแกรงเขียวข้างบนแล้วไปเจอตรงส่วนไหนที่มันกรอบแล้วถ้าหลุดออกไปนี่แม่กิ่งจะทำยังไงแม่กิ่งก็คิดแล้วคิดอีกค่ะ คันแม่กิ่งจะอยากเอาตะแกรงที่เป็นตะแกรงเหล็กที่แข็งแรง มาทำแม่กิ่งก็ไม่มีเงินที่จะทำตรงส่วนนี้ แม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงวันๆก็ได้แต่คิดได้แต่เครียดได้แต่กังวลค่ะว่า เมื่อไหร่ลูกพวกเขาจะหลุดออกไปเพราะว่าที่ชอบขึ้นตอนนี้ก็คือมีรุ่นเล็กด้วยแล้วค่ะ ปกติจะเป็นทองเคนตะกับทองสร้อย ที่ขึ้น เคนตะกับทองสร้อยที่ขึ้นแต่ตอนนี้ ก็คือมีรุ่นเล็กด้วยค่ะ มีรุ่นเล็กด้วยแล้วพวกเขาขึ้นแล้วก็ลงไม่ค่อยได้กันแม่ก็ต้องช่วยตลอดแต่ตอนนี้คือกำลังหาทางลงอยู่ค่ะ ส่วนรุ่นข้างล่างของเราก็ปั่นป่วนไม่เบา ปั่นป่วนมากเลยค่ะ เก่งทุกคนหนุ่มๆหลังบ้านเนี่ย โซนหลังบ้านเราก็จะมีหนุ่มๆเยอะด้วยค่ะ ดูนะคะ จะลงยังไงล่ะลูกพยายามหาทางลงค่ะ แล้วตกลงมานะลูกตกลงมาดูเอานะคะ เขาก็จะเกาะของเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเพื่อที่ว่าจะหาทางลงให้ได้ แต่ตอนขึ้นเหมือนกับเขาขึ้นง่ายๆดูทำเป็นจิ้งจกเลยค่ะทำตัวเป็นจิ้งจกเลยเพื่อที่จะหาทางลงให้ได้ อ่ะแทนที่จะลงมาขึ้นไปอีกที่เดิม แม่กิ่งก็เครียดจังเลยค่ะว่าจะทำยังไงกับพวกเขาดี ดูนะคะ ยิ่งพวกเขาตัวเล็กๆถ้ามีซอกเล็กซอกน้อยที่พวกเขาสามารถลงได้นี่ก็ ไม่เบาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งต้องเอาเขาลงก่อนค่ะ ลูเซียของเราค่ะ แม่ลูเซีย น้องก็จะอยู่ตรงนี้ประจำค่ะแล้วก็จะมีออกไปนอนเล่นที่ข้างกำแพงสวนหย่อมบ้างแล้วก็ลงมาเล่นข้างล่างกับลูกๆบ้าง ก็จะอยู่แบบนี้ค่ะสำหรับแม่ลูเซียของเรา FC บางท่านอาจจะคิดถึงลูเซีย ลงมาได้แล้วค่ะ พ่อตัวดีหนุ่มน้อยลิอาจขึ้นที่สูงแต่ลงไม่ได้แม่ก็ต้องช่วย กว่าแม่จะช่วยได้แม่ก็ต้องตกเก้าอี้ค่ะ ตกเก้าอี้สูงตัวนี้พอดีมันพลิก แล้วแขนแม่ก็ได้แผล เต็มไปหมด แต่แผลเล็กน้อยๆเล็กๆน้อยๆเองค่ะ พอไม่เอาลงเขาก็ร้องร้อง ร้องให้แม่ช่วยแม่ก็ต้องช่วย เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้ จ๋าลูกจ๋าลูกแม่เหนื่อยอยู่ลูก ต้องให้แม่เจ็บก่อนใช่ไหมพวกหนูถึงจะลงได้เนี่ยฮะ ฮะลูก ประจำค่ะพากันชอบปีนขึ้นแต่ปีนขึ้นอ่ะเหมือนจะปีนขึ้นง่าย แต่พอลงอ่ะหาทางลงกันไม่ได้ แล้วก็ต้องร้องเรียกให้แม่ช่วยตลอด คงจะตกใจเหนื่อยเหมือนกันค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน อ่ะสาวน้อยของแม่ล่ะลูกหื เดี๋ยววันนี้แม่ต้องไปหาหมอนะลูกแม่ปวดฟัน แม่กิ่งก็ปวดฟันมา2 วันแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะแวะไปหาหมอซะหน่อย สาวน้อยทองสุกอ้อนแม่ อ้อนแม่อ้อนแม่ จ้าจ๋าลูกจ๋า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 อุ้ย อ้อนเหลือเกิน ดูสิ ส่วนนมคนนี้ค่ะก็วันๆก็ร้องเรียกกินแต่นม ตั้งแต่แม่กิ่งเลี้ยงแมวมาแม่กิ่งก็ไม่เคยเจอว่าจะกินนมเก่งขนาดนี้มีลักกี้เนี่ยค่ะ ลักกี้เป็นแมวที่กินนมเก่งมาก ถ้าแม่กิ่งจะให้เขากินเช้าเย็น แล้วถ้าเกิดพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะร้องเรียกตามแม่ค่ะ ร้องเรียกกินนม หมดฤทธิ์ยัง หาแม่เหนื่อยแล้วนะลูกหมดฤทธิ์ยังเราน่ะ น่าจะยังเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เหนื่อยหาที่ลง ส่วนสองสาวของเราทองมณีกับลิซ่า ลิซ่าจอบหาทองมณี แต่เด็กๆเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะคะบางอารมณ์เขาก็เล่นด้วยกันค่ะ รุ่นเล็กยังไม่มีปัญหาอะไรกัน ทองมณีเขาแต่งตัวลูก ทองมณีแต่งตัว ลิซ่าน้อย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว แม่กิ่งไปใส่แผลใส่ยาที่แผลที่แขนก่อนค่ะ